มาลุ้นสองดอกแรกแหกหมานกันทุกคน เอ้ย นี่ โอ้ นั่น ปิดบ่ได้อีกต่างหากนี่ งามเด้ล่ะเนาะ ก็สวยก็หยังจ้ะ สวยอยู่จ้ะ สวยอยู่ โอ้ ก็สวยระดับหนึ่ง แต่ว่ากะแมงกินอยู่ แมงกินอยู่ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ พอได้อยู่ งามอยู่ แกงแซ่บ ดอกที่สองของเราตั้งกดโจทย์อยู่ เอ้ย คักแล้ว นี่ขออนุญาต เพราะมันติดฮากไหมพี่น้อง มันติดรากนะจ๊ะ โอเค สวยๆ งาม ดอกที่สาม อุ้ย ดอก โอ้ย สี่ ดอกที่สาม ดอกที่สี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง อยู่คู่กันเลยนะคะ ยา ฝาแฝดตัวนี้ สวยๆ ปาด งามเด้นี่พี่น้อง แน่นเตี้ยเลย แต่ว่ากะบ่ปานใดเนาะ แต่ว่าขานี่แบบสุดๆ เลยอะ โอเค ตัดถิ่มหลายเด้อพี่น้อง เลิศ ถือว่าเลิศจ้ะ ถือว่าเลิศนะคะ จ้า ทุกคน พี่น้องมาลุ้นนำกันเด้อ แต่แพทว่าแม่นแน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์ ถ้าบ่แม่นก็ด่าข่อยโลดเด้อ นั่น เห็นบ่ เป็นหยังสิบ่แม่น เรดาร์มาดาม แต่หัวคือบ่แม่น แต่ว่ามันก็ยังมีความที่แบบว่าเฮ็ดให้เฮาคิดว่า ยังไงก็ใช่นะแหม เอา เอา อ้าว คือเป็นแนวนี้ โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย บ่ได้เรื่อง ไปดูดอกนั้นกัน มีอีกดอกหนึ่งแต่ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะ ใช่ ใช่ทุกคนค่ะ ใช่อยู่จ้า ใช่อยู่จ้ะ ใช่อยู่จ้ะ ลุ้นด้วยกันนะ ลุ้นนำมาดามเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเราสิใส่ได้บ่ดอกนี่ คิดว่าน่าจะใส่ได้จ้ะ เนี่ย เอ้ย ได้ ได้จ้ะพี่น้อง สวยๆ เลย นี่ โอ้ย กล้อง ไอ้ มือบ่แพนใส่กล้องเลยมาดามเจ้า เห็นบ่พี่น้อง นั่นดอกหนึ่ง พุ้นอีกดอกหนึ่ง สองดอกจ้ะพี่น้องจ้า เฮ้ย เอาดอกนี้ก่อน นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ได้บ่ ได้ เจ้าฮ้องเอิ้นกัน เจออีกแล้วจ้า หนึ่งดอกนะคะ นี่ สวยๆ เลยจ้ะทุกคนค่ะ งาม ว้าย พี่น้อง มาดามนี่แหละย่างเหยียบ แพทเดินเหยียบเห็ดทุกคนค่ะ ขอโทษด้วยนะ โอ้ แล้วนี่อีกดอกหนึ่งนี่ทุกคน ดอกน้อยๆ พอดีอ่ะ รับโทรศัพท์ไงพี่น้อง สาวพิจิตรเพิ่นโทรมา นี่มันได้ไหม เดี๋ยวเก็บรอดูว่ามันจะได้ไหม เจอเห็ดนะสาวพิจิตร นี่ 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 เจอเห็ดเนี่ย หนึ่งดอก นี่สองดอก เราบอกว่าเรารออยู่รถหลายรอบแล้วล่ะ <laughs> มาดามก็เก็บเห็ดอยู่บ่เซา เดี๋ยวนะ ไปดูตรงนู้น เห็นอีกตรงนู้นด้วยไง โอ้ ตรงนี้เห็ดดกมากเลยทุกคนค่ะ นี่เห็นอีกดอกหนึ่งเห็นบ่ เนี่ย หลวงจีนหลวงปู่ โอ้ มันโลมบ่เอาดอก มันโลมจ้ะ เจ้าสิให้ข่อยไปจังได๋ สาวพิจิตร เจ้าเบิ่งนะ นี่ มีแต่งามๆ ข่อยก็เก็บก่อนแล้ว ดอกนี้ก็เอาไปนำซะ น้อยๆ ก็เอาไปได้อยู่ ดอกนี้ที่แรกบ่เห็นนะนี่ หันกลับมาก็มาเห็น นี่ โอ้ แต่ว่ามันโลมอีกแล้ว มันฝ่อแหมพี่น้อง เนี่ย เน่า ป๊าด พี่สาวพิจิตร เจ้าก็คือบ่เข้ามาเก็บเห็ด เจ้า <laughs> รออยู่รถ ข่อยก็หาบเห็ดออกบ่ไหว นี่ พี่น้องจ๋า เบิ่งติล่ะ โอ้โห สองดอกเนี่ย ดู เอ้ย งามขนาดเลย อื้อหือ สุดยอดเลยนะนี่ ไป พุ้นนะ ป๊าด งามงามพี่น้อง สวยสองดอกเลย นี่อีกจ้ะ มาตัดขาไปเลยเด้อทุกคน เพราะว่าในกะต่ามันมีตัดแล้วไง เดี๋ยวมันสิไปอันนี้กัน อ้าว ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไม่เป็นไรนะ ถือว่าได้อยู่จ้ะ เหลืองกะซ่าง โอ้ย แต่ว่าอย่าเป็นเยอะนะ เหลืองกะเหลือง แต่ว่าอย่าเหลืองหลายกว่านี้ โอเคอยู่ ตัดหลายมันสิบ่เหลือ ก็สิว่ามันแน่นดีพี่น้อง มันแน่นดีก็เลยบ่อยากตัดออกหลาย ถ้าเห็ดบ่ค่อยงาม เห็ดหลวมๆ น่ะ ตัดถิ่มหลายๆ โลด มันบ่งบอกสัญลักษณ์ว่าเห็ดบ่ค่อยอันนี้ นี่ดอกที่มาดามเหยียบ โอ้ย แล้วต้นเห็ด เหยียบเห็ดพี่น้องเอ้ย ดูดอกนี้สิ อ้าย แข็ง แข็งมาก แข็งมาก นี่ อุ้ย เดี๋ยวนะ สาวพิจิตรรอก่อนเด้อ รอก่อน เนี่ย บ่ทันได้ออกอยู่ ตัดขาเห็ดอันคลิปก่อนแล้ว ออก ย่างออก บ่ทันได้ออกจากป่าอยู่ ย่างเก็บมาเรื่อยพี่น้องเอ้ย อันนี้โลม เห็ดหลายเนาะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยอะ เนี่ย สาวพิจิตรลาวย่างอยู่ข้างนอกไง ลาวบ่เข้ามาข้างใน ไป ลุยต่อ ป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย เจ้ามาเบิ่งดอกนี่นำกันเด้อ เดี๋ยวเด้อ เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้อง พุ้นนะ โอ้โห นี่ โอ้โห ลูก โอ้ย ลูกเพิ่นบ่ใหญ่ดอก โอ้ย พี้อีกดอกหนึ่ง นั่น มันสิต้องมีนำกันเนี่ย มันขึ้นใกล้ๆ กันนึงวะ เห็ดเผิ้งมักเป็นจั่งซี้เนี่ย ป๊าด นี่ สามดอกพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ โอ้ย ข่อยก็นั่งเว้าอยู่ ตัดขาอยู่แมบแมบแมบ ข่อยลืมกดกล้อง หวังว่าข่อยเก็บดอกนี้ ข่อยสิได้กดกล้องให้หมู่เจ้าเบิ่งนำแหน่เด้อ ป๊าด ข่อยคือคักแท้หึพี่น้อง อันนั้นเทื่อ ฝ่าวๆ มันเป็นล่นๆ ตัวเนาะ โอ้ย หมานหมานหมานพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ โอ้โห เห็ดแหม <laughs> มาดาม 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 นี่ นี่ เบิ่ง นี่ นี่ ป๊าด ดอกนี่จะสิได้บ่ได้ บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง เอาสองดอกนี่ก็ได้ ลองตัดขาเบิ่งก่อนเนาะ โอ้ย สิได้โทรหาสาวพิจิตรให้มาฮับ แต่แบบมันล่น ล่นกะตาย่างไปหาแล้ว โอ้ มันฟอตัวนี้ โอ้ นั่นนั่น โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขากล้อง นะ ได้อยู่ เห็นว่าก็ได้ ได้อยู่ แต่ว่าดอกนี้ได้แน่นอนนี่ รู้เลยว่าได้ยังไงก็ได้ เจอแล้วจ้า นี่นี่นี่ อุ้ย นี่ อันนี้คือหลังคาแดง อันนี้เดี๋ยวให้สาวพิจิตรเอาไปแกงเลย นี่ ดอกเห็ดอันนี้มันแกงแซ่บ เห็ดอันนี้มันแกงแซ่บ ไอเห็ดไอเกาลัดตัวนั้น เกาลัดเอาเลย
นี่มันอันเดียวกันปะ
เอา ไม่ ไม่ คนละอัน เกาลัด
มันหมานนะจ๊ะน้อง
จ้า มันหมานเช่นกันนี่ สาวพิจิตรมาพ้อกันแล้วพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ไป
มาหาเห็ดได้หนึ่งดอก
ไป หมานหมานนำกันเฮาไป ไปด้วยกันนี่แหละ ไป
ไปนำกันนี่แหละ
กำลังตะมุตะมิเลยเนี่ย ดูดิ สวยๆ เลยจ้า นี่นี่นี่ พี่น้อง กำลังตะมุตะมิ อุ้ย อุ้ย นี่ งัดทางงัด ขออนุญาตตัดขาไปเลยดีกว่า จัดเลยนะพี่ผึ้งจ๋า เดินไปเลย ได้อยู่แม่นบ่ โอเค นี่ เดี๋ยวขออนุญาตตัดดอกเมื่อกี้ อันนี้มันดอกเล็กๆ นะ หลังคาแดงนะเนี่ย เนี่ย อ๋อ อันนี้ไม่สวย เมื่อกี้นี่ I love you ปิดกล่องไปเลยพี่น้อง อยู่ดีๆ ก็ไอไหม นี่ค่ะ สามดอกนะคะ สามใบไม้เถานะคะ นี่ โอ้ย เดี๋ยวฝาแฝด แฝดสามเลย <laughs> มันกำลังขึ้นอ่ะ ตุมุตะมิเลย เออ กำลังขึ้นตะมุตะมิ อุ้ย เห็ดสวยมากเลย บ่มีหนอนแหม เห็ดแน่นๆ เลย สวย เราจะไปดูถูกเขาไม่ได้เนาะ มีหมู่เว้าแล้วพี่น้อง สาวพิจิตร โอ้ อันนี้เกือบแม่นเบิด <laughs> แต่ว่าเห็ดยังงามอยู่ บ่เป็นหยัง แล้วถืกจ๋อกินเกือบเบิดพี่น้อง กำลังตะมุตะมิรุ่นนี้แหละ แกงแซ่บทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บอีกดอกหนึ่ง มันดอกน้อยๆ เดี๋ยวพี่น้อง เก็บย้อนมาใส่กัน เห็นบ่ ดอกน้อยๆ แต่ว่าก็เน่า <laughs> ดีนะที่บ่แพนกล้องไปเก็บ เบิ่งสังเกตเบิ่งแล้วเหมือนเขาจะเน่า โอ้ อันนี้ก็คือกันนี่ สิได้แต่ส่วนหัวนี่ล่ะ ได้แต่ส่วนหัว ไม่เป็นไร ฟินๆ เลยจ้ะทุกคนค่ะ เนาะ เนี่ย เห็ดรุ่นเนี่ยมันสุดยอดอีหลีเลยนี่ เนี่ย ตะมุตะมิ เออ แต่ว่าขาเมื่อกี้กำลังส้มอยู่ว่าเห็ดป่านี่ขางาม เน่าซะแล้ว น่าสงสารทุกคนดู ถืกกินน่ะ แต่เอาไปก่อนได้บ่เนาะ เดี๋ยวไปเลือกอีกทีหนึ่ง นี่จ้า อีกดอกหนึ่งตั้งโจดโกดอยู่ <laughs> งามอยู่เด้อ อย่าว่าบ่งาม สวยอยู่จ้ะ นี่ สวยๆ จ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่อีกจ้าทุกคนค่ะ กำลังขึ้นตะมุตะมิ เห็นบ่ เก็บเห็ดตะมุตะมิ ได้บ่น้อนี่เนาะ สงสัยจะไม่ได้ทุกคน เละ โอ้ งามๆ เลย นี่ อันนี้ก็เละจ้ะ นี่อีกจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า ดอกเล็กๆ ดอกน้อยๆ โอ้ เน่าในซะแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาออกมาตัดขา มาเช็คดอกนี้ดูด้วย ได้ไหม ได้อยู่ ตัดออกหลาย สาวพิจิตร คุยกับใครคะ จ้า ทุกคนค่ะ โอ้ มาเจอสองนางนี่งามๆ เลย โอ้โห มีอีกบ่ นี่ โอ้ย สวยๆ เลยจ้ะ สองดอกนี่สวยมาก ไป เก็บไปอีกก่อน เดี๋ยวค่อยตัดขา มาตัดขากันทุกคนค่ะ ตัดขาเห็ดสองดอกเมื่อกี้ ตัดไปเลยบัดนี้ เพราะว่าป่านี่บ่มีคน แล้วก็บ่มีเห็ด บ่ค่อยมีเห็ดพร้อม เปลี่ยนป่าใหม่แล้วพี่น้อง เพราะว่าป่าเมื่อกี้น่ะ เห็นคนเข้าหลาย แพทก็เลยบ่ได้ย่างไป พูดถึงว่าถ้าย่างอีกมันก็สิมีอีกอยู่เด้ แต่ว่าเฮาก็อยากลองป่าใหม่เนาะ สรุปป่านี่ถามว่ามีไหมก็มีอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้แบบอลังการคือป่านั่นแหม นี่ก็สวยกันยัง นี่อีกจ้าดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ นี่สวยอยู่นะ แน่นอยู่นะ พูดมีคนร้องเพลงให้ฟังอีกต่างหาก เจอแล้วนะดอกหนึ่ง มันๆ ดอกเล็กๆ ต้องสังเกตจริงๆ ถึงจะเห็น เห็นแต่หัว มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญมา เอิ้นขวัญเห็ดพี่น้องเอ้ย นี่ เจอก็เจอแบบใกล้ๆ กันเนาะ นี่ สวยนะ นานๆ เจอทีก็วิดวาดได้วิดได้วาดอยู่ได้ล่ะพี่น้อง นานๆ ดนๆ เทื่อนี่ก็ถือว่าโอเค โอ้ อันนี้คือขาเราคือคักแท้ เห็นไหม โอ้ แล้วส้นกอใหม่ขึ้นมา นี่ ปิดไว้ ปกไว้ ปิดไว้ โอเค เดี๋ยวค่อยไปตัดขานะจ๊ะ หมานหมานจ้า หมาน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  นี่ นี่จ้ะ เห็นไหมคะ ดอกนี่แหมพี่น้อง อ่อนซ้อนเด้ แต่ว่าถ้าลุ้นว่าขาเราสิใส่ได้บ่ เห็นแล้วล่ะว่าสิเน่าเนี่ย แต่ว่าเอาไปเป็นขวัญกะต่าเนี่ยมันดอกงาม ได้ไหมเนาะดอกนี้ เออ แข็งอยู่พี่น้อง แข็งปกเลยจ้ะ มาได้อยู่ลุ่มนี่อีกพี่น้อง ลงมาเจออยู่นี่สองสามดอก ไป เดี๋ยวไปตัดขากัน โอ้โห มันสิล้ม เนี่ยดู นี่หมู่เพิ่นอยู่นี่ นี่เห็นบ่ นี่ มาที่เก็บเมื่อกี้อะ มาตัดขาเลยค่ะ นี่ เนี่ย เก็บเมื่อกี้นี่ หลายดอกอยู่เลยเนาะ ถือว่าได้หลายดอกอยู่นะ แต่ขอเก็บอันนี้ก่อน โอ้ นี่เน่า ใส่อีกดอกหนึ่งเลย เน่าไปแล้วดอกหนึ่ง ดอกนี้ล่ะ ลุ้นด้วยกัน ก็บ่งาม ก็บ่ได้สวยแบบเลิศเลอปานใดแม่พี่น้อง โอเค โอ้ อันนี้แน่นดี โอเคอยู่ ดอกนะ โอ้ย โอ้ ขาแล้วบ่งาม แต่เทิงๆ งามอยู่จ้ะ อยู่นี่เด้อจ้า ดอกนี่นะ ตาเสียดายพี่น้อง สุดนี่เขาว่าสวยแต่รูปจูบบ่หอมเบิ่งเตื้อ พอ สวยจ้ะ สวย เอ้า คืองาม คืองามบ่พร้อมเพรียงกันนะเห็ด แบบว่าแมงเพิ่นเริ่มกินขึ้นไปแล้วไงพี่น้อง โอ้ย นั่น เออ เสียดาย ตัดออกแบบ ดอกนี้ โอ้ แน่นมากเลยค่ะ เนี่ย อันนี้คือหลังคาแดง แน่นเหมือนหลังคาแดงเลย น่าจะใช่นั่นแหละ นี่ เพราะว่าเวลาเฮาตัดเฮาสิฮู้เลย ความแน่นมันสิบ่คือกันนะแหม นี่เห็นบ่ นี่หลังคาแดงคือกันสองดอก เนี่ย เขาจะแน่นมาก อันนี้คือผึ้งหวาน เนื้อคนละสี จ้ะ นี่ เฮ้ย น่ารักเชียว กำลังออกเลย จ้ะ โอ้ น่ารักเชียว กำลังขึ้นเลยเห็นไหม เห็ดกำลังขึ้นพี่น้อง นี่ นี่อีกจ้ะ ทางพี่น้อง สองดอกเด้อ บ่แม่นดอกเดียว หนึ่งดอก แต่ว่าโลมโลม นี่ สองดอก หลวมมากเลยทุกคนค่ะ เจอ ตัดขาก่อนพี่น้อง ไปไสน่ะ ถามสาวพิจิตรแล้วสิไปไส แฮ่ ยายแฮ่ โอ้ งามอยู่พี่น้อง แต่ว่าลาวเฒ่าหน่อยหนึ่ง มึงอย่าว่าบ่ได้เห็ดได้ ได้เห็ดบักงาม <laughs> แต่ดอกตุมุตุมิ ดอกน้อยๆ เนาะ ป๊าด ดอกนี่แม่พี่น้อง เจออยู่ดอกหนึ่งค่ะ ดอกสวยมาก เจอสวยๆ คนละดอก พี่เพิ่งก็เจอดอกสวย แบบสวยเลย สวยๆ เลยจ้ะ เนี่ยจะกลับบ้านแล้วนะทุกคน เห็นไหม โอ้โห น้องแบบสวยมากเลยนะ เอ้ย น่ะ เห็นบ่ คุณน่ะ เอิ้นแม่แล้วลูก ใช่ นี่ สิพากันเมือแล้วล่ะพี่น้อง เอาม่วนๆ ส่ำนี่ล่ะเด้อ เพราะว่าได้เวลาสิเมือแล้วจ้ะ มื้อหน้าสิพามาใหม่เด้อพี่น้อง ตอนนี้เวลาบ่รับปากเด้อ เพราะว่าช่วงนี้แพท <laughs> มันยุ่งจ้ะพ่อพี่น้อง นั่นแหละ ยามใดลงคลิปก็จังว่าแม่นนั่นแหละเด้อ ไปแล้วจ้ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้ะ รักนะจุ๊ๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายจ้า คุณนะ สาวพิจิตร